อาหารที่แช่ตู้เย็นไว้นาน คุณค่าของอาหารลดลงไหม แล้วอันตรายหรือไม่ เอินเวย์มีคำตอบค่ะ อาหารเมื่อนำไปแช่ตู้เย็น ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของอาหารไว้ได้ในระดับหนึ่ง แต่หากเก็บไว้นาน อาหารจะมีไนไตรท์เพิ่มขึ้นอย่างมาก และเสี่ยงอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ หลายคนคิดว่าอาหารที่เก็บไว้ในตู้เย็นนั้นปลอดภัย ยับยั้งการเน่าเสีย เพราะตู้เย็นสามารถยับยั้งอัตราการแพร่พันธุ์ของแบคทีเรีย แต่การเก็บอาหารไว้นานเกินไป ก็มีความเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัย และอาการที่เรียกว่า อาหารเป็นพิษในตู้เย็นค่ะ ในด้านโภชนาการ อาหารบางชนิดไม่ควรทิ้งไว้ค้างคืน และการอุ่นซ้ำหรือให้ความร้อนในรูปแบบอื่นๆ ไม่สามารถทำลายจุลินทรีย์ และแบคทีเรียทั้งหมดได้ รวมถึงไนไตรท์ที่ฝังแน่นในอาหาร เมื่อเก็บเศษอาหารที่เหลือไว้ในตู้เย็น ปริมาณไนไตรท์จะค่อยๆสะสม ผู้ใหญ่จะดูดซึมไนไตรท์ประมาณ 0.2 ถึง 0.5 กรัม อาจทำให้เกิดพิษได้ หากบริโภคเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ อาหารที่เหลือและนำไปเก็บไว้เพื่อรับประทานมื้อต่อไป คุณค่าทางโภชนาการของผักก็จะลดลง นอกจากนี้หากมีการเก็บรักษาไม่ดีพอ อุณหภูมิในการเก็บไม่เหมาะสม จุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนในระหว่างการเก็บ ก็จะทำให้ท้องเสีย หรือมีอาการรุนแรงถึงขั้นอาหารเป็นพิษได้ค่ะ อาหารอุ่นซ้ำบ่อยๆ คุณค่าทางโภชนาการลดลง อาหารที่มีการอุ่นซ้ำซาก หรือต้มตุ๋นเป็นระยะเวลานาน จะมีโอกาสทำให้คุณค่าด้านโภชนาการลดลงด้วยค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399